เขาบอกว่าเป็นตำนานการตลาด จ้างคนไปยืนเข้าคิว หรือต่อให้ไม่จ้างคนก็คนจริงๆจะไปยืนเข้าคิว เป็นแบรนด์แรกที่ใช้แบรนด์การตลาดเข้าคิว รอคอยซื้อขนมปังอบโรตีบอย ยังอยู่นะฮะ แต่ว่าปิดสาขาระดับตำนานแห่งหนึ่งที่เปิดมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เมืองไทยประกันชีวิต เขาบอกว่าเป็นตำนานการตลาด จ้างคนไปยืนเข้าคิว หรือต่อให้ไม่จ้างคนก็คนจริงๆจะไปยืนเข้าคิว เป็นแบรนด์แรกที่ใช้แบรนด์การตลาดเข้าคิว รอคอยซื้อขนมปังอบโรตีบอย ยังอยู่นะฮะ แต่ว่าปิดสาขาระดับตำนานแห่งหนึ่งที่เปิดมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ รู้จักโรตีบอยไหมฮะ อาร์ โอ ที ไอ บี โอ วาย นะครับ โดยเฉพาะยิ่งคนชาวกรุงเทพมหานคร หรือว่าตอนนี้ถ้าท่านไปอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ย ก็อาจจะเคยครั้งหนึ่งประสบการณ์ที่แบบ เอ๊ะ ห้างอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ห้าง ร้านอะไรเนี่ยทำไมคนมาเข้าคิวกันตั้งแต่เช้า มีทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์นะ ยุคนั้นไม่มีออนไลน์นะ ยุคนั้นไม่มีไรเดอร์นะฮะ เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วนะ ลูกเล็กเด็กแดงนะฮะ นิสิตนักศึกษาแถวจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะฮะ แถวตรงสยามสแควร์เนี่ยนะฮะ เข้าคิวกันตั้งแต่เช้า ทั้งทั้งที่สยามกว่าจะเปิดร้านกันประมาณ สิบโมง ยังจำโรตีบอยได้หรือเปล่านะฮะ ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็ฮือฮาอีกเหมือนกัน เพราะว่าสาขาของร้านขนมอบโรตีบอย ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศมาเลเซีย มีอยู่สาขาหนึ่งที่ก็เปิดมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่ตรงบริเวณที่เรียกว่า เค แอล ซี ซี นะครับ คือจุดนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนเกี่ยวกับเรื่องของ ร้านชื่อดัง ปรากฏว่าประกาศตัดสินใจปิดสาขานี้ที่เปิดมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แต่โดยตัวธุรกิจก็ยังอยู่นะหมายถึงตัวโรโรตีบอยเนี่ยนะฮะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าเอามาฟื้นความทรงจำกันนิดนึงดีดีไหมฮะ โรตีบอยก็บอกว่าเตรียมปิดร้านโรตีบอยสาขาตึก เค แอล ซี ซี ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะครับ และนั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่ปี สองพันสาม เป็นต้นมาที่ร้านนี้เปิดที่สาขา เค แอล ซี ซี ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มๆ ไม่เคยปิดเลย แต่ตอนนี้เขาจำเป็นต้องปิดแล้วนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปดูนิดนึงครับว่าจริงๆขนมปังอบตามสไตล์ของคนมาเลเซียที่ทานกันเรียกว่าโรตีบอยเป็นแบรนด์ชั้นนำเนี่ยนะฮะ เปิดมาตั้ง ยี่สิบหก ปีนะ โอ้ รู้ไหมเปิดหลังตอนไหน เปิดหลังวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งประเทศไทย และเศรษฐกิจต้มยำกุ้งประเทศไทยปี เก้าสิบเจ็ด อันนี้ก็เปิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นับจากนั้น ยี่สิบหก ปีผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็ขยายสาขาเอาเช่น Malaysia เสร็จแล้วก็ออกมานอกอาเซียนจำได้ไหมมาประเทศไทยด้วยถูกไหมฮะ เสร็จแล้วก็ไปสิงคโปร์ แล้วก็มีบางส่วนมาที่อินโดนีเซีย แล้วข้ามน้ำข้ามทะเลไปเปิดมิดเดิลอีสต์ ตอนนี้มีทั้งสาสาขาที่ซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ไทยเคยเข้ามาเสร็จแล้วก็ปิดฉากถอยทัพกลับไปนะครับ ปรากฏว่าโรตีบอยเคยเข้ามาในประเทศไทยเมื่อ สิบเก้า ปีที่ผ่านมา ตอนไหนทราบไหมสองห้าสี่แปดนะฮะสองห้าสี่แปดนะฮะถามท่านผู้ชมครับนะฮะ ถามท่านผู้ชมเมื่อสักครู่อย่าลืมนะฮะหากท่านผู้ชมสามารถซื้อสินค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์มเทมูท่านผู้ชมซื้อหรือไม่ซื้อพิมพ์เลยนะครับถ้าซื้อพิมพ์ซื้อครับถ้าไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อแล้วส่งมานะฮะปรากฏว่าโรตีบอยเข้ามาในเมืองไทยตอนนั้นสองห้าสี่แปดและเข้ามาเพียงสั้นๆเองนะฮะคือไม่เกินสามปีแล้วก็เงียบหายไปเลยเออก็แปลกใจเหมือนกันแต่ภาพจำที่ผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยไปเข้าคิวต่อแถวซื้อไอ้เจ้าขนมโรตีบอยเนี่ยไม่รู้ใครในที่นี้จำได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนๆเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วหรือเปล่าลองนึกย้อนหลังกันดูนะครับผมว่ามีคนเยอะนะที่รู้จักแล้วก็เคยไปยืนเข้าแถวด้วยนะฮะตอนนั้นเนี่ยเลยกลายเป็นตำนานการตลาดรูปแบบใหม่ของการทำร้านขนมปังในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะซอยตรงสยามสแควร์ที่เปิดโรตีบอยเนี่ยมันจะอยู่ตรงหัวมุมเสร็จแล้วก็เปิดสาขาไปที่ตรงสีลมด้วยหลังจากนั้นก็มีประมาณสักสองสาขาเบ็ดเสร็จโรตีบอยในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สี่สาขาด้วยกันนะครับด้วยความที่แบบว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดก็คือคนไปเข้าคิวรอตอนนั้นเนี่ยไรเดอร์ไม่เกิดแพลตฟอร์ม Delivery ยังไม่มานะฮะมีแต่แพลตฟอร์มที่เรียกกันว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับเสร็จแล้วก็ถึงขั้นแบบประเภทที่ว่ารับจ้างต่อคิวในยุคสมัยนั้นจึงเกิดอาชีพหลายอย่างนะครับเช่นอาชีพรับจ้างต่อคิวสำหรับบรรดาผู้สูงวัยไม่เป็นไรหนูน้องเดี๋ยวป้ายืนให้อันนี้ก็จ่ายคิวกันมานะครับสอง ไรเดอร์พี่วินในสมัยเอาพี่วินในสมัยนั้นนอกเหนือจากจะมีอาชีพในการขับรถมอเตอร์ไซค์ตามซอยหรือตามถนนใหญ่แล้วอ่ะก็ไปเข้าคิวก็จ่ายค่าบริการเข้าคิวไปต่อคิวรอเกิดสองอาชีพขึ้นมานะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับการเปิดของโรตีบอยที่เกิดขึ้นสาขาแรกก็คือสยามสแควร์เสร็จแล้วก็ไปสีลมกรุงเทพแต่ว่าเปิดสี่แปดถูกไหมทันนั้นแค่ปีห้าสิบเท่านั้นเองครับสองปีโรตีบอยก็เลยต้องปิดธุรกิจแล้วก็ทยอยออกไปนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีสี่สาขาแล้วก็คือสีลมสยามสแควร์เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็บิ๊กซีรามคำแหงผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสตอนนั้นได้ไปแต่ไม่ถึงขั้นเข้าคิวคือรอให้มันซาซาสักพักแล้วก็ไปซื้อโรตีบอยมาก็อันนี้เป็นรสชาติของแต่ละคนนะฮะคือขนมปังของเขามันเป็นก้อนกลมๆไส้ bun เลยนะ บี ยู เอ็น bun คล้ายๆกับเป็นขนมปังไส้ถั่วแดงของคนญี่ปุ่นรับประทานกันแต่พอแกะออกมานะครับอันนี้ประทานโทษนะอันนี้ด้วยด้วยด้วยประสบการณ์ตัวเองนะฮะโหน้ำมันมันเยิ้มขึ้นมาเลยนะแล้วมันก็จะมีกลิ่นนะครับอันเนี้ยเท่าที่วิเคราะห์การตลาดนะเซียนการตลาดในเมืองไทยเขาก็พูดบอกว่าหนึ่งมันเป็นขนมปังที่แบบมันมากนะฮะสองกลิ่นของตัวการอบใช่มันหอมแต่ว่ามันคลุ้งมากเลยนะครับสามก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ภาวะของเรื่องการตลาดด้วยแล้วก็มีการเริ่มแข่งในเรื่องของขนมปังเลียนแบบเกิดขึ้นพอหลังจากมีโรตีบอยปั๊บก็มีขนมอะไรมิสเตอร์บันเกิดขึ้นใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็มีขนมคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแห่กันเกิดมานะครับโดยเฉพาะคนไทยทำขึ้นมาเองครับก็เลยกลายเป็นว่านี่เป็นระดับตำนานของขนมโรตีบอยที่คนไทยก็น่าจะคุ้นกันดีนะครับใครที่อยู่ในยุคนั้นก็ลองฟื้นๆความคิดกันดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้สาขาทั้งยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยไม่เคยปิดเลยก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าตอนนี้แม้แต่ธุรกิจของขนมปังในมาเลเซียเองเนี่ยก็ต้องถึงขั้นปรับตัวปรับใจเช่นเดียวกันครับไม่มีอะไรที่อาจจะอยู่ยั่งยืนได้จริงนะแต่ว่าทำยังไงมันจะได้อยู่ยาวๆโรตีบอยก็ตอนนี้ถือว่าต้องบอกลาที่ เค แอล ซี ซี นะครับเปิดมา ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มๆโดยตัวธุรกิจเขาก็ยังคงจะต้องต่อไปฮะโดยเฉพาะมีการปรับตัวปรับฐานและปรับรูปแบบเพื่อหาลูกค้ากันมากขึ้นนะครับเอามาฝากกันเบรกกันนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ